กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดดับตามคำขอประจำสัปดาห์กันอีกแล้วเกมตามคำขอในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแอคชั่นหรือว่าแนวต่อสู้ที่ผสมแนวผ่านด่านเข้าไปด้วยนะครับซึ่งขอมาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะผมก็ได้รวบรวมเอามาให้ท่านผู้ชมได้ไปโหลดไปเล่นกันนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาถึงเกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Spider Fighter นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่อยู่ในเครือของ Spider-Man อีกแล้วนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละด่านก็จะมีศัตรูที่จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบพวกทักษะแตกต่างกันไปด้วยเกมนี้นะครับจะมีระบบการอัปเกรดทักษะต่างๆนะครับทักษะการยิงใยหรือว่าทักษะการจับของเคลี้ยงปืนนะก็มีเช่นเดียวกันนะก็มีพวก skin ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะก็สำหรับใครอยากเล่นไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นะครับเนาะ
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah.
เกมที่มีชื่อว่า World of Demons สำหรับเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวประมาณว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในยุคแห่งภูตผีนะครับที่อยู่กับมนุษย์เป็นสันติแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งมียักษ์ร้ายที่หลุดออกมาจากการผนึกของเรานะครับพลังของยักษ์ร้ายตัวนั้นนะครับจะทำให้ภูตผีที่อยู่กับเราเนี่ยกลายเป็นปีศาจร้ายขึ้นมานะครับเราเป็นนักล่าปีศาจนะครับเราเนี่ยก็ต้องสู้กับพวกภูตผีแล้วก็ไปสู้กับยักษ์ตนนั้นให้ได้นั่นเองนะครับภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะ 3D กับ 2D ก็คือมันจะออกแนวลายเส้นพู่กันเลยแล้วก็จะมีการใช้ skill ต่างๆที่เราได้รับมามีการแพ้ธาตุของศัตรูแต่ละศัตรูด้วยนะครับบางตัวแพ้น้ำบางตัวแพ้ลมบางตัวแพ้ไฟก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเอามาใส่หรือว่าเราเนี่ยจะเอาไปสู้กับปีศาจนะครับแล้วก็มีการ craft ของหรือว่าการเก็บของต่างๆก็มีเช่นเดียวกันอัปเกรดอาวุธก็มีเนาะภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3ภาพกราฟิกมันจะออกแนวลายเส้นหน่อยๆนะ
But tell me, 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but do you feel the same?
Don't you? I think of you every moment. I think of you every moment. I can't stop looking at you, but do you feel the
สำหรับเกมที่8นี่ใครที่ชอบครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นแล้วก็อยากหาเกมเล่นอยู่เนี่ยคือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Katekyō HITMAN REBORN นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ที่จะนำเอาเรื่องของ Reborn มาอยู่ในเกม จะเป็นเกมแนว RPG Fighting นะครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถหยิบจับมาใช้ทุกตัวในเรื่องเลยนะเราสามารถจับมาเล่นได้ก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเลือกมาหรือว่าเราเนี่ยจะได้มาจากการสุ่ม แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบการสุ่มตัวละคร มีการอัปเกรดตัวละคร แล้วก็มีระบบพิเศษก็จะเป็นการเอาเสียงตัวเองนะครับไปใส่ในท่าต่างๆ มีความพิเศษตรงนี้จริงๆนะครับตัวเกมอื่นไม่สามารถทำได้นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นเสียงท่าไม้ตายมันก็จะเป็นพวกเสียงตัวละครที่เขาเอามาอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้นะครับเราสามารถพากเข้าไปเพิ่มได้ด้วยนะครับนะ
Just one night. I don't know about you, your life, but tell me, 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you?
ก็จะมีชื่อว่า Punishing นั่นเองนะ ก็อย่างนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาใจคอที่ชอบเล่นเกม RPG บวกผสมแนวแอคชั่นต่อสู้ผ่านด่านเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะ เพราะเกมนี้นะจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วจะมีความมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ภายในเกมนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหน่วยรบหน่วยหนึ่งที่เราจะไปกอบกู้โลกเพื่อช่วยมวลมนุษยชาตินะครับเนาะแล้วก็ภายในเกมนะฮะจะมีระบบต่างๆ ให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย มีการอัปเกรด skill มีเลือกอาวุธเลือกตัวละครได้ด้วยนะครับก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นะ มาถึงเกมครึ่งทางกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมครึ่งทางในวันนี้นะครับชื่อว่า Shadow Hunter เกมนี้จะเป็นเกมแนวสไตล์ Hardcore Hack and Slash ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบตีแล้วก็โยกตีแล้วก็โยกอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อหลบหลีกศัตรูอะไรต่างๆ แล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบบู๊ล้างผลาญเลยทีเดียวแบบเล่นแบบ มันๆเล่นขึ้นเพลินๆได้เลยนะครับในตัวเกมนะก็จะมีโหมดอยู่ 2 โหมดเนี่ยก็จะมีโหมด Multiplayer แล้วก็เป็นโหมดออฟไลน์หรือว่าเป็นโหมด PVE เราสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันอาวุธภายในตัวเกมก็มีมากถึง100กว่าชิ้นให้เราไปอัปเกรดกันเลยทีเดียวกราฟิกภายในตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นกราฟิกออกแนว Shadow นะครับมันจะเป็นมืดๆหน่อยภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนี่สำหรับใครที่อยากเล่นเกมแนวนี้ก็ไปลองโหลดเล่นกันได้ เกมที่มีชื่อว่า Fighting Pride นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่เราเนี่ยจะได้รับบทตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าแมนนี่ปาเกียวตัวละครนี้นะครับมีอยู่ในชีวิตจริงด้วยนะครับเขาเนี่ยก็จะเป็นนักมวยสากลเกมนี้นะครับสร้างขึ้นดัดแปลงมาจากเรื่องของแมนนี่ปาเกียวเลยนะครับที่เขาเนี่ยจะได้เป็นนักมวยก่อนที่เขาเนี่ยจะมาเป็นนักมวยเขาจะเติบโตมาเป็นยังไงอันนี้ก็คือเรื่องดัดแปลงของเกมนี้นะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับตีต่อยตีไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีด่านต่างๆแล้วก็จะมีการเติบโตของแมนนี่ปาเกียวด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากไปลองเล่นดูนะครับก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้มีพวก skill ต่างๆให้เราใช้นอกจากการต่อยหมัดด้วยนะครับไปลองเล่นกันดูได้ เกมที่มีชื่อว่า Ryuko นี่ครับเกมนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ที่จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าโลกของเราเนี่ยถูกปกคลุมด้วยความมืดนะครับตัวไรยุโกะเองนะครับรอดชีวิตเนี่ยก็ต้องออกไปต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายนั้นๆนะครับภายในตัวเกมนะครับจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับตัวของทาเคชินินจาวอริเออร์เลยนะครับทำมาคล้ายตัวเกมตัวเดิมเลยแต่ว่ามันจะมีความโดดเด่นว่าภายในตัวเกมก็จะมีความสวยแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องแตกต่างจากตัวเกมอื่นนะครับระบบการเล่นเกมนะครับมันจะออกแนวคล้ายๆตัวของ Dark Souls หรือว่าการตีแล้วก็หลบนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นมากมายก็อย่างเช่นพวกคาตานะดาบหรือว่าตัวของปืนหรือว่าดาวกระจายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันก็มีทั้ง skill ติดตัวแล้วก็ skill ในอาวุธก็มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะโอเคเลยไม่ได้สวยจนเกินไปเนาะก็ถือว่าเล่นสนุกได้แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้ ก็จะมีชื่อว่า Game of God นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ต่อสู้บทผสมแนวสไตล์ roguelike เข้าไปด้วย จะรับบทเป็นหนุ่มคนหนึ่งที่เราเนี่ยต้องไปช่วยหญิงสาวของเรา เมื่อเราไปช่วยเนี่ยเราต้องจัดการปีศาจต่างๆ ที่คอยขัดขวางเรา ถ้าไม่จัดการมันก็จะ มาทำร้ายเรา ก็ในการจัดการปีศาจต่างๆ เมื่อเราจัดการเสร็จนะครับ เราก็จะได้ skill เพิ่มเติมหรือว่า skill ติดตัวเพิ่มมาให้เราเนี่ยมีความสามารถที่เก่งกาจเพิ่มมากขึ้นที่จะเอาไปสู้กับบอสในด่านถัดๆไปเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็จะมีผสม tactic ในการเล่นด้วย ภาพกราฟิกก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่เหมือนกันนะ คือแบบค่อนข้างจะมีภาพที่น่าสวยอยู่นะครับ ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ
I don't wanna fall in
สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นแนวแอคชั่นต่อสู้ RPG กันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sword Hunter นะครับสำหรับเกม Sword Hunter เนี่ยจะเป็นเกม RPG เนี่ยครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักเรียนสาวนะครับที่จะไปสู้กับพวกนักเลงหรือว่าพวกอันธพาลในเมืองต่างๆนะครับที่จะคอยทำร้ายพวกชาวบ้านนะครับ เราเนี่ยก็ต้องถือดาบซามูไรเนี่ยเพื่อไปสู้กับนักเลง แล้วก็ภายในเกมจะมีการอัพ skill ระหว่างการเล่นเกมด้วยนะครับ ก็จะมี skill แตกต่างกันไปที่เราเนี่ยสามารถเลือกอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็แต่ละ skill นะครับมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับที่เราเนี่ยจะอัพไปเลยนะครับ เกมเนี่ยจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครหรือว่าการ เพิ่ม status ให้ตัวละครมีความโหดขึ้นแล้วก็ดาบต่างๆ ก็จะมีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้นะครับจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะ ภาพกราฟิกก็จะออกเป็นแนว 2D นะครับภาพมาในการเล่นเกมนี้ภาพมองด้านข้างนะครับ ก็ลองเล่นกันดูได้นะ
I don't wanna fall in I don't wanna fall in
ก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายกันนะครับสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Super String เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับที่จะรวบรวมตัวละครใน comic ของ Y-Lab นะครับมาให้เราเนี่ยได้เพลิดเพลินกันนะครับก็สำหรับใครไม่รู้จัก Y-Lab ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะเป็นเว็บการ์ตูนนั่นแหละนะครับแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยที่เอาออกมาให้เราเนี่ยได้เล่นกันนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วย ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าไม่ได้น้อยหน้าเลยเพราะภาพกราฟิกก็จะสวยมากๆ มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างสวยจริงนะฮะถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายก็สามารถใช้ได้ตามที่เราต้องการนั่นแหละนะครับมีการอัปเกรดตัวละครมีการอัปเกรดของสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเกม Super String นะครับเนาะ
I don't wanna fall in love, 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 fall in love. I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in love.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกม แนวต่อสู้หรือว่าแนวแอคชั่นผ่านด่านที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
I wanna fall in love. I just wanna have some fun. Yeah. I don't wanna fall in love.